คืนนี้พระจันทร์สวยเนาะ ไหนพระจันทร์ที่ไหนจะสวยกว่าแม่นาคของพี่ ว้าว เขินนะพูดอย่างเงี้ย
นวลละอองน้องจะเนียมอายไปทำไมหันมาใกล้ๆสิจะอายไปไหน
พี่ว่าตอนนี้อากาศเย็นแล้วเราเข้าบ้านกันเถอะ
โดนซ้ำ
พ่อบ้าพ่อบ้าโอ๊ย เออมาแล้วมีอะไรเอะอะเสียงดังโวยวายท่านขุนจะตามตามไปออกศึกฮะ ท่านขุนจะศึกแล้วมันเกี่ยวอะไรกับข้าเล่าศึกแต่ก็ เยอะ ศึกพระไม่ใช่ศึกพระศึกทหาร ก็บอกข้าดีๆสิข้าก็นึกว่าศึกพระไม่จริงข้า เดี๋ยวข้าตามเองไปแล้วกันรีบตามนะ เฮ้ยไอ้มา มีอะไรกันจ๊ะทำไมเสียงดังกันเชียว
ไปเรียนละ
พี่ต้องไปออกศึก ต้องดูแลรักษาตัวดี
ไปมองเนี่ย
9 เดือนผ่านไป ข้าทำไมจะมีลูก
ที่ท้องใคร ใส่ได้วะ ก้าว
ละครเสียงดัง รูดดีๆเดี๋ยวมันก็ติด แล้วมึงจะรู้ทำเหี้ยเลย
ยังเลยจ้ะ ยัง
เฮ้ยมะนาว
ตายแล้วไปอยู่ที่ชอบที่ชอบเถอะ
พ่อนาคมา
พี่หมอ ช่วยข้าด้วย ช่วยข้าด้วย
พ่อหมอสมคิดพ่อลูกสาวบ้าน
เอาช่วยข้าก่อน
มึงอีกแล้วมึงนี่มันเหี้ยจริง
กูไม่เกี่ยวถอยไปแล้วผมเมียอย่ามาทะเลาะ
มึงก็เป็นผี มาอยู่คนทำไมไป
อะไร
เดี๋ยวมึงต้องเจอขาสุดยอดของกู โอ้
เฮ้ยทหารเก่ามึงอะไม่ได้หรอก เอา
อ่ะเพิ่งอบผมมาเหรอ แม่ชีผมขาวนี่หรอ
ไม่ชีว่ะ
แม่ชีอบไอ้น้ำ
อีน่ามึงตายแล้ว เอาใหม่เลยมันก็คงอีน่าเอ้ยเฮ้ย กินน้ำบ่อไหนกินน้ำบ่อโย่ไปไหนโย่ มาเอ็งตายแล้วผีก็อยู่ส่วนผีคนก็อยู่ส่วนคนใช่มึงมันไม่เกี่ยวอย่ามายุ่ง อีน่า เอ็งไปเกิดสิเนี่ย
อ๋อเราตายด้วยกัน
เมื่อครั้งไปศึกสงคราม ไอ้มาก กลายเป็นผีโดยที่ไม่รู้ตัว
นี่คือ